กับเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าเป็นรักครั้งใหม่หรือเปล่านะคะจับตาดูความรักของน้องพิชญ์ กาไชยกับน้องเบเบ้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเขาเนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันมีภาพปรากฏนะคะยังไงเป็นแฟนกันหรือเปล่าล่าสุดค่ะเบเบ้เขาก็ออกมาเปิดใจนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจก็โอเคไม่มีอะไรมากก็ไม่ได้เปิดตัวแล้วก็ไม่ได้ปิดด้วยนะคะปล่อยไปตามธรรมชาติคุยกันไปก่อนสำหรับการลงรูปทริปอียิปต์เนี่ยแหละก็คิดว่าอียิปต์คงไปเที่ยวครั้งเดียวในชีวิตก็เลยเก็บความทรงจำไว้หน่อย ว่าเราเนี่ยเคยไปเที่ยวถามว่าไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยหรือเปล่าก็มีนะแต่ไปกันเป็นแก๊งเนี่ยแหละค่ะไปกับเพื่อนบ่อยๆการมีเขาเนี่ยนะคะก็โอเคชีวิตก็โอเคมีความสุขด้วยตัวเองไม่เกรงคนจับตามองเพราะตอนนี้ก็ยอมรับนะว่าอายุเยอะแล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้รู้จักกับใครต่อใครบ้างพอได้รู้จักกันแล้วเราก็โอเค อย่าเพิ่งให้พูดอะไรเยอะนะคะตอนนี้ก็รู้สึกดีค่ะตอนนี้เบเบ้ happy ดีแต่ไม่รู้เขา happy หรือเปล่านะคะส่วนมุมมองความรักค่ะก็อยู่ว่าเป็นปกติอยู่แล้วนะสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนในวงการก็ใช้ชีวิตไปตามปกติอาจจะไม่ได้ทำคอนเทนต์เสิร์ฟโน่นเสิร์ฟนี่ก็นึกถึงความเป็นธรรมชาติของตัวเองก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยยอมรับเลยนะว่าโอเคมากๆตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนึกไว้เสมอค่ะขยันในการทำงานดูแลตัวเอง ได้แค่นี้ก็พอแล้วเราสองคนเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วก็ยังคุยกันอยู่ไม่มีเพื่อนมาชงหรอกนะคะส่วนสถานะเนี่ยก็แล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกันค่ะคนรู้ใจไหมก็รู้บ้างไม่รู้บ้างคนพิเศษไหมก็พอตัวเอาเป็นว่าตอบแบบนี้นะน้องเบเบ้ตอบแบบนี้ค่ะในฐานะที่เล็กซี่เป็นนักข่าวกว่า20 ปีนะเราก็มองแบบนี้ว่า เขาน่ากำลังจะศึกษาดูใจกันอยู่แต่ยังไม่พร้อมที่จะเรียกสถานะนะฮะส่วนสถานะเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับความสัมพันธ์ที่เขามีให้กันมากกว่าแสดงออกให้กับพวกเราได้เห็นนะคะในความสุขในทุกๆครั้งที่เขาไปปรากฏตัวในทริปต่างๆอย่างทริปอียิปต์เราก็ได้เห็นแล้วแหละเป็น moment ที่น่ารักที่เสิร์ฟให้กันนะฮะแล้วก็นี่แหละคือความอบอุ่นต่อให้สถานะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะบอกว่าเป็นแฟนหรือจะบอกว่าเป็นคนคุยหรือบอกว่าเป็นความรู้สึกดีๆเอาเป็นว่าค่ะเขาสองคนน้องพิชญ์ กาไชยกับน้องเบเบ้เนี่ยเขารู้กันอยู่นะคะเหมือนเราเนี่ยเป็นป้าข้างบ้านก็รู้กันอยู่เหมือนกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยลุ้นนะว่าเขาอาจจะขยับสถานะไปเรื่อยๆนั่นเองเดี๋ยวโอกาสหน้าค่ะรอฟังจากปากน้องพิชญ์ กาไชยดีกว่านะคะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้น้องพิชญ์ กาไชยจะตอบว่าอย่างไรบ้างแต่เบเบ้ตอบแบบนี้เนี่ยเราก็ยังพอเข้าใจได้นะคะเอาเป็นว่าก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับความสัมพันธ์ใหม่ๆความรู้สึกดีๆที่มีให้กันพิชญ์ กาไชยกับน้องเบเบ้ค่ะ